าวจอยรินรณีกันบ้างที่โดนข้อหาว่าเป็นผู้หญิงปากแข็งใจแข็งเพราะความสัมพันธ์กับหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ที่ฝ่ายชายออกมาพูดบ่อยครั้งว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ แต่ว่าสาวจอยเนี่ยก็ยังไม่ยอมรับสักทีล่าสุดก็มีนักข่าวไปอัปเดตถึงสถานะของทั้งคู่ ซึ่งหนุ่มน็อตก็บอกว่ารอสาวจอยเรียกใช้คำว่าแฟนค่ะ และด้วยความอดทนทั้งหมดที่มีมาก็ยังแอบหวังว่าสาวจอยเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่หนุ่มน็อตจะแต่งงานด้วย ได้ยินถึงขนาดนี้แล้วไม่รู้ว่าสาวจอยของเราจะใจแข็งปฏิเสธอีกไหมคะ
ชีวิตคู่ยังไม่เคยคิดจะเริ่มต้นค่ะ
เอา
เออ
ตัดรอนสุดฤทธิ์
คืออย่างที่บอกว่ายังอยากใช้ชีวิตแบบนี้อยู่อ่ะ ยังไม่เคยมองว่าจะมีชีวิตคู่เอาจริงๆว่าฉะนั้นเราก็เลยไม่มี plan ในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ
เหมือนตัดรอนพี่น็อตหรือเปล่าคะอย่างนี้
คือจริงๆแต่ตอนก็ชัดเจนนะ <laughs> เราก็พูดแบบนี้ตลอดอยู่แล้วว่าเราไม่ได้อยากแบบมีชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานหรือว่าอะไรแบบนี้
แต่พี่น็อตวันก่อนเขาก็บอกว่าคนที่เขาจะแต่งงานด้วยคือพี่จอยคนนี้
โอ้โห ก็จริงๆมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อ่ะ คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงก็ปล่อยให้เป็นเรื่องราวดีๆของคนสองคนก็แล้วกันค่ะ